ค่ะตอนนี้นะคะเราสองคนค่ะคุณพ่อต๊ะคุณแม่แอนแล้วก็น้องกังหันนะคะอยู่ที่ Eye Level ค่ะสาขาคริสต์วาร์คนะคะตรงที่เลียบทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ค่ะ
ว้าวมาดูซิวันนี้มีเรื่องอะไรนะนี่คือตัวอะไรครับ
Robot.
Robot โอ้กังหันชอบ robot ไหม robot ทำมือยังไงทำมือยังไงจึกจึกแอะแอะแอะ แอะให้น้องวาดแคคตัสใช่ไหมมันมีหนามเต็มเลย น้องวาดได้ไหม วาดหนามได้ไหม
ไม่ได้เพราะมันเจ็บโอ๊ยโอ๊ย
อยากจะถาม คุณพ่อว่า
ฮะ
ถ้าพูดถึงคณิตศาสตร์เนี่ย นึกถึงความวิชาการจ๋าไหม
ก็วิชาการนะแต่ว่ามันคือมันน่าจะเป็นเรื่องของคิดวิเคราะห์ด้วยคืออย่างที่เนี่ยก็เป็นเรื่องของการสอนแบบคิดแบบวิเคราะห์แล้วก็ที่สำคัญคือมาแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยมันจะ ยังไงจะเป็นกลุ่มเป็นกรุ๊ปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอมาเออลองเข้ามาแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเลยมันยิ่งทำให้สบายใจเพราะว่า น้องเนี่ยจะได้โฟกัสได้เต็มที่แล้วคุณครูเนี่ยก็มีวิธีการที่จะหลอกล่อเด็กคือลูกผมเลย3 ขวบครึ่งเลยนะ3 ขวบกว่าแล้ว ก็ถือว่าเด็กแต่จริงๆแล้วเริ่มเรียนได้แต่2 ขวบครึ่งแล้วนะนะฮะ
ใช่ 2 ขวบครึ่งก็สามารถที่จะมาเริ่มเรียนได้นี่คือหน้าตาของแบบฝึกหัดนะคะ
เนี่ย
เป็น mat แต่เรียกว่า Play Math ค่ะ
อ่า
Play Math ก็คือเหมือนพาลูกมาฟังนิทานมาเรียนแบบผ่านการเล่นประมาณนี้นะคะหน้าตานี่ก็คือจะเหมือนคุณครูอ่านนิทานให้ฟังแล้วค่อยตั้งคำถามทีละหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือตอนแรกผมเปิดดูผมยังอ้าวแล้วเลขอยู่ไหนอะไม่มีเลขสักตัวเลยแต่มันเป็นการคิดที่วิเคราะห์และนำพาไปสู่แมทได้อะไรเงี้ยครับก็
ใช่
อุ๊ยเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเซอร์ไพรส์เหมือนกันแล้วก็ลูกผมที่ชอบเล่นกลายเป็นว่าเฮ้ย happy กับการที่แบบ
ใช่ค่ะ
มาเรียนอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆไม่ใช่แบบวิชาการจ๋าเลยเป็นแบบคิดแล้วก็วิเคราะห์ ซะส่วนใหญ่เลยด้วยซ้ำนะ
ใช่ซึ่ง ใน book อันเนี้ยค่ะ อันนี้เป็น booklet one นะคะ ก็คือของกังหันนี่เริ่มตั้งแต่สตาร์ทอันแรกเพื่อปูพื้นฐานเลยนะคะ
อันหนึ่งเลย อืม
ก็ เขาจะมีทั้ง pop-up มีทั้งให้ตัดกระดาษ หรือว่ามีการติดสติกเกอร์ค่ะ เขาจะมีลูกเล่นอะไรต่างๆ ให้เด็ก ได้เรียนรู้ผ่านการเรียนแบบเนี้ยคือเด็กก็จะรู้สึกสนุก1 ชั่วโมงเนี่ย
แป๊บเดียว
สำหรับบางคนก็รู้สึกว่ามันนานใช่ไหมคะสำหรับเด็ก3
อืม
ขวบครึ่งแต่จะบอกว่าลูกเพลินมาก happy มากแป๊บเดียวค่ะ
อืมแป๊บเดียว
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนมาที่ Eye Level นะคะ เพราะว่า Play Math ที่นี่เนี่ยก็เป็นหลักสูตรจากต่างประเทศที่เขาผ่านการพิสูจน์มาแล้ววิเคราะห์มาแล้วค่ะว่ามันเหมาะกับเด็กที่สุดและทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะ ก้าวต่อไปถึงจุดที่มีการเขาเรียกว่าการคิดวิเคราะห์คือเป็น logic thinking ได้นะคะซึ่งมันสำคัญมากกับปัจจุบันนี้
อืม
ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่นั่งท่องจำว่า1บวก1เท่ากับ2 แต่เด็กจะเรียนรู้ว่าทำไม1บวก1มันถึงได้2 ทำไม2บวก2มันถึงได้4เป็นเพราะอะไร
เออ ครับ
และมันจะมีวิธีการไหนที่ทำให้ถูกสู่เลข4ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
เด็กก็จะผ่านการเรียนรู้ที่แบบสนุกแล้วก็ไม่น่าเบื่อเลยนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนลองมาดูค่ะ
ไกลที่ไหนไปที่นั่นนะครับ25สาขาครับผม